วันนี้คือผมเห็นเขาไลฟ์สดและเขาร้องเพลงฉัตรนภาไม่ถูกเพลงชื่อตัวเองแล้วเป็นเพลงของเพื่อนเขาแท้ๆนะเขาร้องไม่ถูกแล้วเขาก็มาเขาเขากับมาตินั่นตินี่โอ้ยขี้ก็จังสันจังสิงึดง้อคักงึดคักเครียดด้วยดอกเครียดคักอยู่เครียดคักอยู่นี่คุณร้องได้อยู่แต่คุณไม่เปลี่ยนไงคุณเขินอะไรหรือเปล่าคุณเขินอะไรหรือเปล่าครับพี่ เอฟ ซี เขาถามอะไรคุณหรือเปล่าแล้วคุณเขินคุณไม่เป็นตัวของตัวเองคุณก็เลยร้องไม่ได้ หรือเปล่าครับ ไปมาขอเพลงโซน่าเหรอ คุณน่ะร้องเพลงผมไม่ได้ แต่ผมร้องเพลงคุณได้ผมจะบอกให้ จับขี้ยางวะ จับขี้ยางวะ จับขี้ยางวะ
โอ้โห คอร์ดโคตรยากอ่ะเพลงคู่นั้นอ่ะ
เดี๋ยวมึงจะทำลายสมาธิกูเดี๋ยวมึงไปจับขี้ก่อนเขาจะบ้ากูนี่ อย่างนั้น ฉันลาอยู่กับตัวเองฉันยังไม่มีใคร นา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  นี่ไงเห็นไหมคุณไปไปรู้เขาไม่เห็นความสำคัญของผมเขาเข้ามาขอเพลงผมแล้วเขาไม่แม้แต่จะฟังเพลงผมเลยเขาไม่แม้แต่จะฟังเพลงที่ผมร้องเพลงของเขาเลยแต่เขาหนีไปหาพี่กิตก็มาดูกันว่าระหว่างผมกับพี่กิตเนี่ยใครสำคัญกว่ากันผมก็จะจำไว้ตรงนี้แหละผมจะไม่ร้องแล้วผมร้องจนจบเมื่อกี้เห็นไหมผมเทียบคีย์ยากขนาดไหนคาโป้ก็ไม่มีแต่คุณหนีไปหาพี่กิต คุณเข้ามาตอบผมอีกสิไปไปว่าคุณแคร์ผมหรือพี่กิตมากกว่ากันพี่กิตขอเพลงฝนตกไหมนะครับ ป๊าด เขาไปเบิ่งพี่กิตเนาะ พี่กิตขอฝนตกไหมเนาะแล้วมาขอเขาเนาะ ผมเป็นทางผ่านของใครเหรอ ผมเป็นทางผ่านของใครเหรอคุณไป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 